มิสแกรนด์ลำพูน ชุดอีก้อเข้ากรุง ไม่ใช่ไม่มีแต่เราไม่เอา คำพูดจากชนกลุ่มชาติพันธุ์ของชาวกะเหรี่ยง หมู่บ้านน้ำบ่อน้อยในอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ที่ยังคงอยู่อาศัยโดยไม่มีน้ำประปา และไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะชาวบ้านต้องการอยู่ในแบบที่มีอยู่ ด้วยการจุดตะเกียง ขุดบ่อน้ำใช้เอง ตัวชุดได้นำเอาชุดกะเหรี่ยงมาดัดแปลงประยุกต์ให้ทันสมัย ผ่านเทคนิคการปักคริสตัลลงไปบนตัวชุด อีกทั้งยังนำเอาของดีประจำจังหวัดลำพูน นั่นก็คือลำไยและกระเทียม ผลิตผลที่คนทั่วประเทศและต่างประเทศรู้จักและนิยมกันมากๆ ออกแบบและตัดเย็บโดย บอสลัน กุณมา ร้านนัมเบอร์วัน บายพรพิฆเนศวร กาญจนบุรี